สำหรับการเตรียมช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาในช่วงหน้าแล้งนะครับที่เพาะปลูกไม่ได้รวมถึงผู้ยากไร้ต่างๆต้องมีงานทำนะครับรัฐบาลก็เลยเตรียมที่จะจัดสรรเงินประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่น ล้านบาทลงไปนะครับโดยกระทรวงการคลังก็จะขอความร่วมมือไปยังกระทรวงคมนาคมให้มีโครงการซ่อมสร้างแล้วก็จ้างงานเกิดขึ้นในชนบททั่วประเทศนะครับขณะเดียวกันก็ยังพูดถึงเรื่องของการไม่ยกเลิกสิทธิประโยชน์ทางภาษี แอล ที เอฟ ที่กำลังจะหมดอายุในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาทช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่เป็นช่วงหน้าแล้งรวมถึงนักศึกษาจบใหม่ไม่มีงานทำนะครับก็ต้องสร้างงานผ่านโครงการต่างๆมอบหมายปลัดกระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแหล่งเงินขณะนี้ภาระเงินกู้อยู่ในระดับต่ำเพราะฉะนั้นสามารถที่จะกู้เงินมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ก็เชื่อว่าน่าจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในอีกไม่ช้า
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะฮะ ก็จะดูแลพวก ชาวไร่ชาวนาว่างจากการเก็บเกี่ยว แล้วก็รวมทั้งนักเรียนนักศึกษา ที่จะมีโอกาสเข้าไปทำงานในภาคสนามนะก็ เป็นนโยบายของทางรัฐมนตรีว่าการที่จะเสนอคอรอมอต่อไป
เอาไปช่วยเหลือแบบไหนช่วยเหลือระยะสั้นหรือว่าแบบยังไงแนวทาง
ก็คงระยะสั้นนะระยะสั้น
ช่วงแรงนี้
ก็ช่วยช่วงฤดูแล้งนะฮะ
เสนอครม.เมื่อไหร่
ก็คงเร็วๆเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเขาทำเกจให้เรียบร้อยก่อน
ตกลงวงเงินนี่ประมาณ
โครงการนี้กำลังทำรายละเอียดอยู่นะฮะ
อยู่ใน ในกรอบสี่หมื่นล้านไหมฮะในกรอบ
ประมาณนั้น
กู้จากแหล่งไหนครับกู้
ก็เดี๋ยวดู
นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของกองทุน L หรือว่ากองทุนรวมถือหุ้นระยะยาว แอล ที เอฟ นะครับรัฐบาลจะยังไม่ยกเลิกการให้สิทธิพิเศษทางภาษีแต่ว่าอาจจะปรับรูปแบบใหม่รวมถึงอุดช่องโหว่เรื่องระยะเวลาการถือครองกองทุน เดิมหลายคนก็จะซื้อช่วงปลายปีพอต้นปีเข้าปีใหม่ก็ขายออกนะครับก็จะกำหนดให้ถือครองนานขึ้นหรือว่าอาจจะจำกัดวงเงินในการหักลดหย่อนภาษี
ค่ะ
ด้านนางเกษรามัญชุศรีกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมั่นใจว่าภาครัฐจะพิจารณารูปแบบสิทธิประโยชน์ แอล ที เอฟ อย่างเหมาะสมเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะว่า แอล ที เอฟ เป็นทางเลือกการออมที่เหมาะกับประเทศไทยที่ตอนนี้เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครั้งในแผนในปีนี้เรื่องรถโชว์นะคะเราก็จะมี ประเทศหลักๆนะคะก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศสิงคโปร์แล้วก็ที่ลอนดอนแล้วก็ที่นิวยอร์กค่ะก็จะเป็นกลุ่มประเทศหลักๆที่เราจะไปรถโชว์ให้กับนักลงทุนต่างประเทศนะคะ เอ่อคงจะประมาณเกือบๆกลางปีนะพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะมาตรการนี้ต้องต้องเรียนนะคะ เอ่อเป็นมาตรการที่ถ้าหลายๆท่านอาจจะดูคือมันจะมีจำนวนที่เป็นเรื่องของ cash balance ในเรื่องของ turnover risk อยู่ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็คงจะเรียนว่าเป็นเป็นเดือนแรกนะคะของการใช้มาตรการก็จะมีการประเมินนะคะแล้วก็อาจจะสรุปแล้วก็ นำเสนอกับทุกท่าน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มกราคมทางตลาดหลักทรัพย์ก็จัดโรดโชว์ในประเทศนะครับ หรือว่า Set Thai Coverage Day ภายใต้แนวคิด Thailand ASEAN Gateway to จี เอ็ม เอส มีผู้เข้าร่วมที่เป็นนักลงทุนสถาบัน สองร้อยยี่สิบ ราย นักลงทุนต่างประเทศ หกสิบแปด ราย เพื่อรับฟังข้อมูลจากบริษัทจดทะเบียนกว่า ห้าสิบ บริษัท จะได้สร้างความเชื่อมั่นตอกย้ำการที่ไทยเป็นศูนย์กลางการลงทุนใน จี เอ็ม เอส อย่างครบวงจรครับ
สัปดาห์ที่แล้วก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่การเมืองร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะจากเรื่องของการถอดถอนอดีตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งสามท่านเนี่ยค่ะหลายๆคนเขาก็กังวลในช่วงของการถอดถอนแล้วก็หลังเนี่ย
ครับ มันจะกระเพื่อมไหมจะมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า
นะคะแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะตอนนี้ภาคเอกชนเขาก็เลยคลายกังวลเรื่องสถานการณ์การเมืองกันแล้วเนี่ยนะคะหลังจากพ้นเรื่องของการถอดถอนเนี่ยแหละค่ะโดยบอกว่าพร้อมที่จะเดินหน้าลงทุนอย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าภาครัฐก็ต้องช่วยด้วยในการที่จะเร่งลงทุนโครงการต่างๆนะคะมีการเร่งเบิกจ่ายงบต่างๆด้วยเพื่อที่จะผลักดัน จี ดี พี ปีนี้นะคะให้โตได้ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าสอท บอกว่าตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนเชื่อมั่นสถานการณ์การเมืองในประเทศนะคะว่าจะไม่มีเหตุรุนแรงหลังจากผ่านพ้นกรณีการถอดถอนอดีตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะอย่างคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากนะคะในด้านของความเชื่อมั่นของนักลงทุน ดังนั้นเนี่ยหากภาครัฐเร่งลงทุนในโครงการต่างๆแล้วก็ดูแลราคาสินค้าเกษตรให้สูงขึ้นก็เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้นะคะขยายตัวได้ตามเป้าไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีเสียงจากประธานสอทนะคะคุณสุพันธ์ค่ะ
คือหลังจากการถอดถอนเนี่ยต้องยอมรับว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่ที่จะเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นการสถานการณ์เรียบร้อยมันก็เป็นเป็นการคลายกังวลของนักลงทุนนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยอันนี้จะส่งสัญญาณที่ดีมากนะครับเพราะ ที่ผ่านมาเรายังเป็นห่วงว่าหลังจาก ถอดถอนแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมอันนี้อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีและชัดเจนถ้ารัฐบาลกำลังแก้ปัญหาในเรื่องของ ภาคการเกษตรนะครับแล้วก็กำลังช่วยแก้ปัญหาในงบการลงทุนของภาครัฐเองซึ่งมีอยู่จำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะงบขนาดกลางขนาดเล็กถ้ามีการผลักดันขับเคลื่อนมามันก็จะ ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับส่วนการส่งออกอาจจะต้องต้องมาดูอีกนิดนึงนะครับเพราะสถานการณ์ของตลาดโลกไม่ไม่ค่อยดี
นอกจากนี้นะคะก็ได้ร่วมมือกับศูนย์สำรวจความเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดาโพลด้วยนะคะในการจัดทำดัชนีเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศโดยจะสำรวจความเห็นในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจของแต่ละเดือนด้วยนะคะสะท้อนความเห็นของผู้ประกอบการหรือว่าภาคประชาชนก็คาดว่าจะเริ่มในเดือนมีนาคมนี้นะคะนำร่องก่อนในประเด็นเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ค่ะ โดยนิดาโพลเนี่ยบอกว่ามีความพร้อมเรื่องกลุ่มตัวอย่างทุกกลุ่มทั้งกลุ่มเอกชนรายใหญ่รายกลางรายเล็กหรือว่ากลุ่มประชาชนซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของสอทนะคะว่าต้องการจะให้สำรวจประเด็นไหนที่น่าสนใจเพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจของประเทศมีเสียงจากอธิการบดีของนิด้านะคะ
อีกส่วนหนึ่งที่ทางนิดาโพลจะช่วยได้ก็คือข้อมูลนะทางอุตสาหกรรมนะครับต้องการข้อมูลเรื่องอะไรก็ตามนะซึ่งผมถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง ผู้ประกอบผู้ประกอบการนะต้องตัดสินใจลงทุนแต่ละครั้งจะทำอะไรแต่ละครั้งถ้าไม่มีข้อมูลนะเชิงวิชาการเข้ามา support เนี่ยผมว่าการตัดสินใจนี้จะมีความเสี่ยงนะทางนิดาโพลเราเองก็เป็นสำนักศึกษาของรัฐนะฮะนะเราก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการค้นคว้าวิจัยการหาข้อมูลนะเพื่อมา support ให้ทางอุตสาหกรรมนะครับเอาไปใช้นะก่อนที่ทำอะไรได้นะซึ่งผมว่าการลงนามครั้งนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่ทั้งสองส่วนนะทางวิชาการกับทางอุตสาหกรรมนะได้ร่วมมือกันนะเพื่อจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมของประเทศทำให้เราเจริญยิ่งขึ้นผมลองดูนะอุตสาหกรรมแทบจะทุกอย่างที่มาลงในบ้านเราเนี่ยอันดับต้นของโลกทั้งสิ้น ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมว่าด้วยศักยภาพที่เรามีในประเทศเนี่ยนะครับผม
ซึ่งประเด็นแรกที่จะทำสำรวจเลยนะคะก็คือเรื่องของ เอส เอ็ม อี หลังจากนั้นก็จะมีการเผยแพร่ในเดือนมีนาคม ส่วนประเด็นต่อไปก็จะพิจารณากันไปนะคะ ตามประเด็นของกระแสก็คาดว่าจะเป็นประเด็นด้านแรงงานค่ะ
ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาประเทศไทยถูกตัดสิทธิพิเศษทางภาษี จี เอส พี จากทางกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นะครับเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยรายได้ของประเทศเราเนี่ยอยู่ในระดับกลางถึงสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เข้าตามเกณฑ์
อืม
ก็เลยต้องตัดลดตรงนี้ไป ทีนี้ทางออกก็คือว่าไปตั้งฐานการผลิตในประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ยังได้สิทธิ์ จี เอส พีอยู่
แล้วก็ส่งออกไปยุโรปแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีคำแนะนำจากทางอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ของไทยในกัมพูชาบอกว่าตอนนี้มีภาคเอกชนของไทยสนใจไปลงทุนในกัมพูชาเพิ่มมากขึ้น เพื่อจะใช้สิทธิพิเศษทางภาษีตรงนี้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าอยากไปลงทุนตอนนี้มี สอง ธุรกิจดาวรุ่ง คือโรงสีข้าวแล้วก็ท่องเที่ยวครับ นางจิรนันท์วงศ์มงคลอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ไทยในกัมพูชาบอกว่าขณะนี้ผู้ประกอบการไทยเริ่มย้ายฐานการผลิตไปที่กัมพูชาเพื่อใช้สิทธิพิเศษทางภาษีหรือว่า จี เอส พี โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งทอก็ขอแนะนำนะครับธุรกิจดาวรุ่งที่กำลังเป็นที่ต้องการในกัมพูชา คือธุรกิจโรงสีข้าวแล้วก็รองลงมาธุรกิจด้านการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามเตือนรัฐบาลกัมพูชากำลังจะปรับขึ้นค่าแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญเป็น สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อเดือน ก็จะส่งผลให้ต้นทุนปรับสูงขึ้น อาจจะมีผลกับอุตสาหกรรมเสื้อผ้าในกัมพูชาที่จะต้องปิดตัวลงนะครับ ขอให้นักลงทุนไทยศึกษารายละเอียดกับข้อกฎหมายให้ละเอียดรอบคอบ
โน้มน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าดูจาก การส่งเสริมการลงทุนนะมีบริษัทของไทยเรื่องของการเม้นยื่นขอไว้หลายรายที่รอการอนุมัติ กัมพูชาเองเนี่ยกำลังซื้อดีนะคะเรียนว่าเรื่องของ กำลังซื้อต่างๆ เราดูจากสินค้าต่างๆ แล้วการก่อสร้างรวมการไปรักษาพยาบาลที่ประเทศไทยกำลังซื้อของเขาเนี่ยมันเป็นเงินแท้จริงมันไม่ฟองสบู่ รายได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเพราะรัฐบาลเขาตั้งเป้าอยู่แล้วว่า ภายในอีกสองปีประเทศเขาจะหลุดพ้นจากประเทศที่เป็นระดับความยากจน อัตรา รายได้เฉลี่ยต่อหัวจะต้องมากกว่าหนึ่ง
สำหรับสินค้าไทยในกัมพูชาก็เป็นที่ยอมรับนะครับจนกระทั่งมีการลอกเลียนแบบแล้วก็ตั้งชื่อเลียนแบบก็เลยฝากไว้ว่ายังไงก็ดูเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับอย่างเช่นกระทิงแดงพออยู่ที่กัมพูชาก็เป็นควายแดงปลากระป๋องสามแม่ครัวพอไปอยู่กัมพูชาก็ถูกพรากไปคนหนึ่งกลายเป็นสองแม่ครัวนะครับอ่าก็มักจะพิมพ์ภาษาไทยติดไว้เพื่อให้คนกัมพูชาเวลามาซื้อเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสินค้าของประเทศไทยครับ
สามแม่ครัวโดนพรากไปคนหนึ่งนะคะเหลือสองแม่ครัวที่กัมพูชา
ใช่ ใช่ เหลือสองหน่อสองใบเถา
<laughs> สองหน่อ ปิดท้ายข่าวเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะเรื่องของการผลิตหล่อโลหะเนี่ยนะคะอุตสาหกรรมหล่อโลหะปีนี้มีการคาดการณ์นะคะว่าจะเติบโตอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนญี่ปุ่นเองนะคะหลังจากมีการกระทบเรื่องของราคาไฟฟ้าในญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะก็เลยวางแผนจะเข้ามาตั้งฐานการผลิตโรงงานหล่อโลหะในไทยนะคะสามปีข้างหน้างบลงทุนนะคะกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ นายพัฒนศักดิ์ หุ้นตระกูลนะคะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมหล่อโลหะสภาอุตสาหกรรมแห่งชาติหรือว่าสอทนะคะที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่กลุ่มที่ สี่สิบสาม ของสอทบอกว่าสาเหตุที่ตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมาใหม่นะคะเพราะว่าเป็นต้นน้ำของทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นยานยนต์เครื่องจักรกลเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงมีโรงงานหล่อโลหะจากญี่ปุ่นจำนวนมากด้วยนะคะเตรียมย้ายฐานผลิตเข้ามาลงทุนในไทยเพื่อที่จะหนีปัญหาค่าไฟแพงนะคะหลังจากได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะค่ะ ญี่ปุ่นก็นอกจากเรื่องของปัญหาค่าไฟฟ้าแพงแล้วนะคะก็ยังมีปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานด้วยค่าเงินเยนก็อ่อนค่าอีกนะคะต้นทุนนำเข้าวัตถุดิบก็เลยเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังต้องการเข้ามาขยายตลาดในอาเซียนด้วยนะคะหลังจากเปิด เอ ซี ในปลายปีนี้ก็คาดว่าอุตสาหกรรมหล่อโลหะของไทยในปีนี้เนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทขยายตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์รวมไปถึงนโยบายอุดหนุนเกษตรกรที่ก็จะทำให้ยอดขายเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยคาดว่าในอีกสามปีข้างหน้านะคะจะมีโรงงานหล่อโลหะจากญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทยนะคะเกือบหนึ่งร้อยโรงงานเงินลงทุนเนี่ยรวมๆแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะมีเสียงจากคุณพัฒนศักดิ์นะคะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมหล่อโลหะค่ะ
ปัจจุบันนี้โรงหล่อที่ญี่ปุ่นสมาคมหล่อที่ญี่ปุ่นนะครับได้แจ้งมาแล้วว่าเขามีความเจตนารมณ์ต้องการจะย้ายฐานมาที่เมืองไทยด้วยเหตุผลสามประการนะครับประการที่หนึ่ง พลังงานของเขาเนี่ยไม่มีเหตุผลที่สองเนี่ยแรงงานเขาขาดปัจจุบันนี้เขาใช้แรงงานจีนเวียดนามและฟิลิปปินส์แล้วต้องเปลี่ยนทุกสองปีเรื่องที่สามที่หนักที่สุดคือเรื่องค่าเงินเยนอ่อนหมายความว่ายังไงหมายความว่าค่าเงินเยนที่อ่อนลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องซื้อวัตถุดิบที่นำเข้ามาแพงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นทุนเขาสูงขึ้น แล้วเรื่องสุดท้ายเนี่ยเขาไม่มี successor นะครับลูกหลานไม่เอาแล้วนะครับธุรกิจนี้ญี่ปุ่นมีโรงหล่อเนี่ยที่มีอายุ สี่ร้อย ปี ห้าร้อย ปีบางโรง
ทีนี้การที่ญี่ปุ่นจะย้ายฐานผลิตโรงงานหล่อโลหะเข้ามาที่ไทยเนี่ยนะคะเขาก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วจะกระทบกับ เอส เอ็ม อี ไทยหรือเปล่านะคะบอกว่าไม่กระทบนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการไทยเพื่อที่จะลดขั้นตอนต่างๆในการขอจัดตั้งโรงงานซึ่งถ้าจะจัดตั้งโรงงานใหม่เลยเนี่ยนะคะหนึ่งใหม่ก็ต้องใช้เวลานานแล้วก็ต้องไปเริ่มต้นทำตลาดแล้วก็หาลูกค้าใหม่ด้วยก็จะเป็นรูปแบบของการร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการไทยค่ะ ตอนนี้นะคะในไทยมีโรงงานที่ร่วมทุนกับญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาไปร่วมกับไต้หวันค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผู้ประกอบการของไทยเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานขนาดเล็กๆค่ะ
กันอีกสักครู่นะกลับมาช่วงหน้าติดตามเสียงเรียกร้องจากชาวสวนยางยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะอยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องของราคายางตกต่ำครับ